สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เปิ้ลนะคะในช่อง Patonggo Family Channel นะคะ วันนี้นะคะ ก็พี่เปิ้ลก็อยู่ที่ทำงานค่ะ ต้องพูดเบาๆนิดนึง เดี๋ยวเกรงใจคนอื่นเขา <laughs> วันนี้นะคะ แม่พี่เปิ้ลก็เอาห่อข้าวค่ะห่อข้าวมาให้กินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แม่ห่ออะไรมาให้พี่เปิ้ลกินนะคะ เนียวเนียวเนียว จ้า แกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน โอ้โห แม่เอาอะไรมาให้กิน นี่ค่ะวันนี้นะคะแม่ก็เอา แกงเขียวหวานนะคะกับข้าวนะคะกับข้าวเมื่อวานนี้ค่ะเอามาห่อให้กินนะคะของมื้อกลางวันวันนี้นะคะ นี่น่ากินมาก นี่นะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะ ขอกินข้าวก่อนเลยค่ะ นี่พี่เปิ้ลกินข้าวอยู่ในห้องทำงานค่ะ <laughs> แม่ห่อข้าวมาให้ กินแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ รีบกินตอนเที่ยงค่ะ รีบทำงานต่อ วันนี้เป็นแกง แม่ทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายค่ะตั้งแต่ตอนเย็น อร่อยที่สุดในโลกค่ะข้าวฝีมือแม่เนี่ย ค่ะวันนี้พี่เปิ้ลก็กินข้าวเที่ยงที่แม่ห่อให้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ล จะต้องขอตัวเอา กล่องข้าวแม่ไปล้างก่อนนะคะแล้วก็ไปแปรงฟันด้วยถ้ายังไงเพื่อนๆกินข้าวก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะคะโดยเฉพาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีกล่องข้าวแบบเปิ้ลนะคะที่แม่ห่อมาให้กินนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โชคดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ป้องกันตัวเองนะคะจากโรคติดต่อโรคโควิดด้วยนะคะแล้วก็เราก็กินกับข้าวที่ถูกปากแล้วก็สะอาดแล้วก็ถูกใจด้วยค่ะถ้ายังไงวันนี้เปิ้ลก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงถ้าถูกใจนะคะขอให้รบกวนติดตาม ฝากช่อง Patonggo Family ช่อง Patonggo Family Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามครอบครัวพี่เปิ้ลด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ